สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยนะครับ ติดตามอีกหนึ่งยูทูบเบอร์ ยอดวิวแพรวพราวสาวอีสาน สิบสอง คลิปล่าสุดข้อมูล สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ความคืบหน้าช่องแพรวพราวสาวอีสานจะเป็นเช่นไรนั้น ไปติดตามพร้อมกันเลยครับ คลิปแรก การแสดงชุดนาคเล่นน้ำแสดงได้ดีมาก ยอดวิว หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งพันสี่ร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ล่าสุด มาดูว่าสายบุญจะเยอะขนาดไหน อะไรทำให้ลุงพลเดินไปที่ลานแสดง ยอดวิว สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ครั้ง ยอดไลค์ สองร้อยหกสิบสอง ไลค์ คลิปต่อมา ย้อนดูคลิปนี้ พระอาจารย์พลถึงกับจำไม่ได้ ท่านไปทำอะไรที่ฝั่งโน้น ยอดวิว ห้าพันห้าร้อยยี่สิบสาม ครั้ง ยอดไลค์ หกร้อยยี่สิบเจ็ด ไลค์ คลิปต่อมา หลังงานบวงสรวง ห้ามจับสิ่งนี้เด็ดขาด ยอดวิว หนึ่งหมื่นสี่ร้อยห้าสิบสอง ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งพันสองร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ฟังทางนี้ ลุงพลกล่าวคำนี้กับทุกคน ไม่อยากให้มีเหตุการณ์อย่างนี้ ยอดวิว แปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ครั้ง ยอดไลค์ เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด ไลค์ คลิปต่อมา กำลังใจจากอ้อมกอด ทีมงานสายบุญจะกลับแล้ว Mayday Story ได้อะไรมาดูกัน ยอดวิว สองหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งพันเก้าร้อย ไลค์ คลิปต่อมา บรรยากาศหลังงานบวงสรวง ยอดวิว สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ครั้ง ยอดไลค์ สามพัน ไลค์ คลิปต่อมา ล่าสุด ลุงพลยืนยันความสัมพันธ์หมอปลา เคลียร์ประเด็นดราม่า สัมภาษณ์ช่องแปด ยอดวิว สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ครั้ง ยอดไลค์ สองพันห้าร้อย ไลค์ คลิปต่อมา เมื่อ สิบ จี มาเยือนกกอก บ้านลุงพลครั้งแรก ยอดวิว หนึ่งหมื่นสามร้อยสามสิบ ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ไลค์ คลิปต่อมา คำอธิษฐานเป็นจริง จึงได้มาบ้านลุงพล ยอดวิว สี่พันสองร้อยเก้าสิบสาม ครั้ง ยอดไลค์ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ไลค์ คลิปต่อมา เกิดอีหยังขึ้น ลุงม็อกคือแบบนี้ ยอดวิว ห้าพันห้าร้อย ครั้ง ยอดไลค์ ห้าร้อยห้าสิบสี่ ไลค์ คลิปต่อมา คุยกันหน่อยก่อนกลับไปทำงานต่อ ยอดวิว หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยสี่สิบ ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งพันเก้าร้อย ไลค์ มาติดตามกับการประเมินค่าของช่อง YouTube กันนะครับ ช่องแพรวพราวสาวอีสาน จำนวนสมาชิก หรือผู้ติดตาม หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด สามสิบห้าล้านหกแสนหนึ่งหมื่น คน จำนวนการดูวิดีโอโดยเฉลี่ย สองหมื่นสองพันหกร้อย คน จำนวนคลิปวิดีโอทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คลิป อันดับสมาชิกของโลก อยู่ในลำดับที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่ร้อยสิบหก รายได้โดยประมาณของแต่ละวิดีโอ สามพันแปดร้อยห้าสิบสาม บาท ค่า ซี พี เอ็ม หรือค่าโฆษณาต่อพันครั้ง อยู่ในช่วง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาทถึง สามร้อยสิบแปด บาท รายได้พันธมิตรโดยประมาณรายเดือน สองแสนหกหมื่นสองพัน บาทถึง เก้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท สรุปการประเมินของช่อง YouTube ช่องแพรวพราวสาวอีสาน จำนวนผู้ติดตามทั้งสิ้น หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน คน รายได้โดยประมาณต่อเดือน ห้าแสนเก้าหมื่นสี่ร้อยยี่สิบ บาท รายได้โดยประมาณของแต่ละวิดีโอ สามพันแปดร้อยห้าสิบ บาท สำหรับ เอฟ ซี ผู้สนใจที่ติดตามช่องแพรวพราวสาวอีสาน สาวสวยเสียงใส ก็คงจะเป็นที่ชื่นชอบ ถูกอกถูกใจ ส่วนความคืบหน้าจะเป็นยังไงนั้น เราก็ต้องติดตามกันต่อไป และรายได้ที่แท้จริง ต้องไปถามแพรวพราวสาวอีสานกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ